อ่ะเข้าเรื่องนะคะ
อ่ะค่ะ
มิสดูไบ
อาจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัย
โอ้โห ตอนแรกสนุกดีนะ ที่เราถ่ายคลิปก็ตอนแรกก็เออขำๆวิน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมาต่างประเทศแล้วน้ำท่วม แต่สักประมาณแป๊บเดียวอะไม่สนุก
อืม
คือใช้คำว่าไม่สนุกเลย คือเวลาเราดูหนังที่ที่น้ำขึ้นมาแล้วเราจะต้องหนีน้ำยังไงอะมันเป็น feel แบบนั้น เราจะต้องพยายามหนีออกมาเพื่อมาขึ้นรถไฟฟ้า พอมาขึ้นรถไฟฟ้าเสร็จ เดินไปจนถึงรถไฟฟ้า อ้าว รถไฟฟ้าปิดอีก พอรถไฟฟ้าปิดฝนตกอีกจากอากาศที่แบบ
อ่า
ร้อนๆแต่งตัวแบบเขาเรียกว่า ตัวหน้าแต่งตัวหน้าร้อนสบายๆกลายเป็นว่าระหว่างที่เราอะเดินซื้อของอยู่อะเราไปกับครอบครัวเราก็จะไม่ไปเดินช้อปปิ้งไม่ไปอะไรแต่เราแอบใช้เวลาที่เขาอะกำลังกินข้าวอยู่ไปซื้อพวกของขวัญวันเกิดต่างๆ
สบายสบาย
ที่ว่า โอเค เดี๋ยวซื้อไปรวบเลยทีเดียวเพื่อนจนถึงแบบ หลายเดือนอะ สรุปไม่ได้ให้เพื่อนถูกแกะออกมาห่อห่อร่างกายเรา เพื่อให้ให้เราให้เราอุ่น แล้วก็ น้ำก็ขึ้นมาเร็วมากสถานีรถไฟฟ้าปิด แล้วก็เดินเพื่อจะไปหาทางที่เราจะต้องกลับไปสู่โรงแรมของเรา เพราะว่าณตรงนั้นเขาบอกว่าจุดที่มันเป็นโรงแรมของเราอ่ะเป็นจุดที่น่าจะปลอดภัยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
คือเอาว่าสมบุกสมบันแบบเหมือนเหมือนในในหนังอ่ะ แล้วก็ โทรศัพท์มือถือแบตกำลังจะหมด ต้องตัดสินใจหาโรงแรมนอนกลับไม่ได้ละ โรงแรมเต็มอีกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นห่วงแม่เฮ้ยแม่ยังไงหารถได้เพื่อให้แม่ไป ปรากฏว่ากลายเป็นเราอะที่เดินอะแล้วหารถทีหลังกลับถึงก่อนแล้วแม่ก็ติดอยู่ในรถแบบสี่ชั่วโมงกว่า แล้วสี่ชั่วโมงกว่าในรถ มันก็เป็นอะไรที่แบบแม่โทรมาหนิง รถคันหม่าม้าถูกชนโอ้โหตายละ แล้วพอเขาเคลียร์รถหม่าม้าถูกชนได้เสร็จหนิงรถคันหม่าม้าไปชนเขา แล้วเขาก็บอกว่าเขาปวดปัสสาวะ แล้วเขาก็หันซ้ายหันขวาเขาก็ไม่อะไรคืออยู่กลางน้ำอย่างเดียว แล้วก็ตอนนั้นเป็นเวลาที่แบบมืดแล้ว โหแบบใจนี่แบบว่าต้องต้องแบบต้องต้องพยายามมีสติให้ได้แล้วเรายิ่งอยู่กับแม่อยู่กับเด็กคือกลัวไม่ได้ แล้วยิ่งตอนที่หนิงอะเป็นคนดูแลนิลินกับหลานอีกสองคน ซึ่งเป็นแบบเด็กเล็กหมดเลยอะสิบเอ็ดขวบเจ็ดขวบสี่ขวบเขาก็กลัวเราก็ต้องพยายามหลอกวินี่เล่นสควิชเกมนะเดี๋ยวเราจะผ่านด่านนี้ไปด่านนี้นะแล้วไอ้สิ่งที่น่ากลัวคือเดินเดินอยู่ตรงฟุตบาทอะแล้วรั้วที่มันเป็นรั้วบ้านอะ หล่นลงมาแล้วอยู่หลังเราอะแล้วเป็นรั้วแหลมๆอะ
ก็คือเฉียดไปนิดเดียว
เฉียดนิดเดียวแต่เด็กหัวเราะ วิผ่านด่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือจิตวิทยาในการที่ที่อยู่กับเด็กอะต้องพยายามใช้ให้เป็นประโยชน์มากแต่ในนั้นคือแบบไมเกรนมันแบบโอ้โหจิตตกเต้นตุบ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 ไม่คิดว่าจะแบบเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้
จิตตก
โดยรวมทั้งหมดกี่วัน
เอ่อน้ำเนี่ยคือหนึ่งวันและอีกวันหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นช่วงที่แบบ เขาก็จะเคลียร์แต่ว่าลานบินก็จะบินกลับไม่ได้แต่พอเราเกิดปัญหาปุ๊บเราคิดว่ายังไงเรากลับก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่นั่นน่ะมันเป็นยังไงเพราะอีกวันหนึ่งอ่ะสถานที่หลายๆอย่างก็ปิดอยู่แล้วก็รู้แต่ว่าสนามบินก็คือติดกันค้างเป็นร้อยเป็นร้อยไฟแล้วพอเราไปถึงสนามบินก็แทบจะไม่มี ทุกจุดอ่ะมีแต่คนแล้วที่ที่ที่น่าตกใจอีกอันนึงถึงสนามบินแล้วเนี่ยเราอ่ะต้องไปจองแบบยืนอยู่หน้าเกตอ่ะเพื่อเพื่อรอว่า ถ้าสนามถ้าพับเกตเปิดเมื่อไหร่อ่ะเราจะเข้า เพราะว่ามีคนแบบที่เขาก็ติดค้างอ่ะ เหมือนเขาก็จะเข้าไปได้อ่ะ
อืม
ทั่วทั่วโลกเลยอ่ะแล้วต่อให้เรามีตั๋วไม่มีตั๋วเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นยังไงเราก็ต้องต้องต้องรอ
ต่างคนต่างแย่ง
อืม
อืม
คือคือแบบมันเป็นอะไรที่ที่สุดมากๆแต่พอมันผ่านมาได้มันก็รู้สึกว่า เออแล้วก็ผ่านมาทำไมฉันต้องเจออะไรหนักๆอย่างนี้วะ
ณตอนนั้นที่น้ำท่วมเราคิดคุยบอกกับตัวเองยังไงบ้างว่าอ่ะเราจะรอดไหมหรือว่าเราจะเป็นเหมือนในหนังไหมหรือยังไงมะ
จะยังไงดี
นะตอนนั้นอ่ะความรู้สึกเราอ่ะเราไม่ได้คิดถึงตัวเราเลยเราคิดแต่ว่าทำยังไงให้แม่เราอ่ะไปให้ปลอดภัยก่อนแล้วทำยังไงให้ลูกเราอ่ะเอ่อ ไม่ไม่แพนิคอ่ะไม่กลัวไม่กลัวแล้วเพราะไม่อยากให้เด็กๆเอาเรื่องราวเหล่านี้ไปเก็บเป็นความรู้สึกเราเขาเขาไปกลัวในอนาคตเพราะว่าเด็กสามคน แต่ก็โชคดีว่าอย่างน้องเขยเองหรือว่าอย่างแบบน้องสาวที่ไปอะไรเงี้ยเขาทุกคนคือคือสภาพสภาพสภาวะจิตคือทุกคนแบบพยายาม พยายามแบบ เขาเรียกว่า
คิดบวก
แก้ปัญหาคิดบวกอะไรเงี้ยแต่ใจหนิงอ่ะใจหนิงอ่ะ หนิงเรียกเรียกพระพุทธเจ้าตลอดเวลาว่าแบบขอให้ช่วยให้หนิงรอดเดี๋ยวกลับมาหนิงแบบปฏิบัติธรรมทำบุญสวดมนต์ให้อะไรเงี้ยเพราะว่าไม่คิดจริงๆว่าจะเจอเรื่องราวแบบนั้น ทั้งหมดสิบเอ็ดชีวิตค่ะสิบเอ็ดชีวิตแล้วก็เป็นใช่ไปทั้งครอบครัวไงแล้วพอมันไปทั้งครอบครัวใหญ่อ่ะพอเวลาเราจะขับเขยื้อนขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวมันยากเพราะมีทั้งคนแก่และเด็กค่ะ
อืมเนี่ยเพราะว่า
มันมีภาวะไหมคะพี่หนิงที่มันเครียดมากๆเลย
โอ้ย
ที่ที่มันที่เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นไมเกรนขึ้นหัวจนแบบว่า
หนิงอะแอบหนิงพอตอนพอตอนที่ที่พายุตกหนักๆอะแล้วเราตัดสินใจเฮ้ยลมแรงขนาดนี้จะเอายังไงตึกอยู่ข้างหน้าแต่เราต้องลุยน้ำไปอะพอลุยเข้าไปได้แล้วเข้าไปในตึกนั้น มีห้องน้ำโชคดีหนิงอะไปไปอาเจียนเลยอะไปแต่ก็คือไม่ได้ทำให้ใครรู้นะว่าว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างเลยแล้วพอออกมาก็มาเล่นกับเด็กต่ออีก
อืม
แล้วก็เล่าให้ลูกๆกับหลานฟังว่าเนี่ยพวกเราคือจิบจิบมากดูดิเรายังมีตึกให้หลบแล้วลองคิดดูดิที่เราเปิดในข่าวอะแล้วที่เขาต้องน้ำท่วมอะที่แบบแม่ไปช่วยส่งส่งเสบียงส่งอะไรไปให้เขาติดอยู่บนหลังคานะแล้วเขาต้องรอว่าเขาหิวเขาอย่างเงี้ยก็คือเอาประสบการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆมาเล่าให้เด็กๆฟังอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พยายามเล่นเกมเล่นเกมเล่นเล่นเล่นแบบ จนจนจนเราเองเราก็เครียด พอสุดท้ายแล้วอ่ะมันมืดมากๆตัดสินใจว่ายังไงต้องหาโรงแรมอันนั้นคือเป็นจุดที่น่ากลัวที่สุดโรงแรมอยู่ข้างหน้าแล้วน้ำมันขึ้นมาจะแบบใกล้ๆ คือถ้าตัวอย่างเงี้ยมันจะอยู่ประมาณประมาณเขาเรียกว่าเลยเข่าขึ้นมาแล้วแล้วหลานหนิงที่แบบสี่ห้าขวบอ่ะ ก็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 นั่นเหมือนกันแต่เขาก็ใจเขาก็เด็ดมากในการที่เขาจะเดินไปอ่ะแล้วเขาก็ แต่ทุกคนสติดีมากๆ
ค่ะ
อืม
แล้วลงแล้วตรงนั้นมันเป็นจุดที่แบบถ้าข้ามถึงเนี้ยฉันเจอโรงแรมแล้วจะมีที่พักแล้ว
อ่า
แต่ก็ลุยไปนะแต่พอเข้าไปถึงโรงแรมโรงแรมเต็ม โอ้โหแบบ
อืม
แต่อันนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ที่ดูไบขอบคุณเข้มขอบคุณพี่ส้มคุยแซบโชว์เพราะว่าโทรศัพท์แบตก็ใกล้จะหมดเราก็ต้อง save แบตแล้วเราก็ต้องส่งคนเข้าไปในไลน์กรุ๊ป
อ่า
เนี่ยอย่างอย่างคุณหวาก็จะอยู่ในไลน์กรุ๊ปด้วยก็จะช่วยกันประสานหาเบอร์หาอะไรที่เป็นข้อมูลได้เพราะณตอนนั้นอ่ะ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีเราก็ไม่สามารถที่จะไป search หาข้อมูลอะไรได้คือต้อง save แบตเอาไว้ให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จะได้แบบแฟนคลับที่อยู่ที่ดูไบซึ่งเป็นแฟนคลับของเข้ม
อืม
ก็ช่วยประสานช่วยอะไรแล้วก็บอกเส้นทางบอกอะไรใดๆให้เราอ่ะเลี่ยงตรงตรงที่เราจะสามารถกลับไปโรงแรมได้
อืม
แต่แม่ติดอยู่ในเส้นทางหลักอันนั้นก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบน่าห่วงมาก
ภาวภาวะนั้นกี่ชั่วโมงอะคะพี่หนิงที่เจอ
อ่ะแล้วรีวิว
ทั้งหมด หกถึงเจ็ด ชั่วโมงค่ะ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
อ่ะแล้วอีรีวิววันหนึ่งสภาพเป็นไงเพราะว่าหลายคนมองว่าดูไบเป็นเมืองไฮโซมีรถสปอร์ตเขาเป็นยังไงบ้างสภาพ
ค่ะ สภาพอีกวันหนึ่งก็คือพวกรถสปอร์ตหลายๆคันก็จะตายกันอยู่กลางกลางจมน้ำอ่ะมันสิ่งหนึ่งที่หนิงรู้สึกเลยนะชีวิตเรานะถามว่าเงินอ่ะสำคัญไหมเงินสำคัญนะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่สำคัญเท่ากับสติเวลาที่มันเกิดปัญหาแล้วเราจะแก้ปัญหาด้วยเพราะว่าพอเกิดเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเงินไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลย
เขาจะได้ไหม
รถสปอร์ตก็ช่วยไม่ได้
ตอนที่เราไปเที่ยวนี่คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นกันไม่มีการแจ้งล่วงหน้าจาก
ไม่ไม่มีการแจ้งล่วงหน้าใดๆทั้งสิ้นแล้วตรงจุดที่ไปอ่ะคือมันเป็นจุดที่เขาสร้างเกาะขึ้นมา ไม่ใช่เกาะที่มันเป็นเกาะธรรมชาติเราจะต้องนั่งแบบว่ารถไฟที่จะข้ามไปแล้วพอน้ำมันขึ้นมาเราจินตนาการไปถึงในหนังแล้วอ่ะว่ามันจะยังไงใดๆก็ออกมาจากตรงนั้นแล้วไอ้อีรถไฟฟ้าที่จะข้ามจากเกาะเข้ามาตรงพื้นดินอ่ะ มันเอียงอ่ะ มันเอียงอ่ะแล้วพอตอนจอดอ่ะรถมันเอียงอ่ะตรงนี้จะคือความโชคดีอันนั้นก็คือหนึ่งอันที่ไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยไม่เอียงแล้วตกจากรางลงมาก่อน
อืม
คือมันน่ากลัวทุกอย่างเลย
ยากทุกช็อตเลยเนาะ
อืม
อ่ะ
ใช่
แต่ว่าในเรื่องร้ายๆก็เห็นมีมุมที่ดีคือความรักของคนในครอบครัวที่ช่วยกัน
โอ้ยอันนั้นอันนั้นคือที่สุดแล้วหนิงถึงจะบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอะครอบครัวหนิงอะ support ทุกเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ มันเหมือนแบบเออเธอไปก่อนก็ได้นะฉันอยู่เธอไปก่อนก็ได้นะฉันอยู่คือไม่มีใครกลัวว่าว่าว่าจะเป็นอะไรคือแบบจะให้แต่ละคนไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเสียสละตัวเองเหมือนกันทั้งหมดอะไรเงี้ยครอบครัวคือแบบน่ารักที่สุดแล้ว
มันทำให้เกิด panic ว่าไม่อยากไปเที่ยวต่างประเทศไหมหรือว่ามันรู้สึกแบบกลัวกับการ
จริงๆพักไหมเข็ดแล้วตอนนี้พักก่อนไหม
ถ้าถามตัวหนิงเองลึกๆหนิงเข็ดแต่ว่าเด็กอะกลับมองเป็นเรื่องสนุก
อ่า
เขากลับรู้สึกว่าเขาได้ explore ใดๆเพราะเราอ่ะไม่ได้ทำให้เรื่องตรงนั้นอ่ะมันกลายเป็นเรื่องเครียด
อ่า น่ากลัว
ใช่เด็กเป็นเรื่องสนุกแล้วถ้าสมมติลูกยังมองเป็นเรื่องสนุกอยู่มนุษย์แม่ยังต้องไหว
ค่ะอ่ะ
อืม
ขอเปลี่ยนเรื่องนะคะไปที่เรื่องของที่ออก Club Friday
ค่ะ
นะ
โอเคแป๊บนึงนะพอดีพอดีเปลี่ยนเรื่องพอดีโอเค
ค่ะ
ถ้าแสงได้เอาเลยโอเค
อ่ะกลับว่าเรื่องช่วงนันนาทีที่เดินเข้ามาขอหย่าอดีตสามี
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะคุณหวาหวาแหมวันนี้คุณหวาหวาสัมภาษณ์เองเลยค่ะ
เออยังไงขอ ขอย้อนขอย้อนไปตอนวินาทีนั้นนะคะ
คือจริงๆก็อย่างที่หนิงสัมภาษณ์ที่ Club Friday จริงๆ Club Friday เป็นอะไรที่เขาขอคิวหนิงมานานมากแล้วแต่แต่หนิงก็จะบอกว่าหนิงจะขอออกวันที่หนิงพร้อมที่จะพูดซึ่งเรื่องพอมันผ่านไปหนิงมองว่ามันคือกลายเป็นเรื่องที่ที่มันชิลมากๆแล้วหนิงว่าชีวิตคนเราทุกคนเกิดมานะมันก็จะมีปัญหาทุกคนแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่พอเราอ่ะผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้เรายอมรับได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเรายอมรับกับมัน เราจะเบาลงทันทีแต่ถ้าเราดึงมันเอาไว้เมื่อไหร่อ่ะเราก็จะยังเป็นทุกข์หนักอยู่กับสิ่งเหล่านั้นวินาทีนั้นถามว่าช็อกไหมก็ช็อกหนิงว่าเป็นผู้หญิงทุกคนไม่มีใครไม่ช็อกช็อก แต่ก็ต้องแต่ก็ต้องยอมรับอะ ยอมรับแล้วเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยตัวเราเรามีค่า เราเรามีศักดิ์ศรีของเราถ้าจะไปถึงเบอร์นั้น เอ้ยได้สิ เพราะวันที่เราไม่มีเขาเรายังไหวแล้วถามว่าแล้วถ้าวันนี้ เรามีเขาแล้วเราเราทุกข์มากกว่าเราเป็นสุขอะเลือกที่จะไม่มีดีกว่า อืม
แต่ใจเราจริงๆ ถ้าเขาไม่ได้เดินมาขอหย่าใจเราไม่ได้อยากหย่า
ไม่ไม่เคยมีความคิดเรื่องหย่าอยู่ในหัวเลยค่ะเพราะว่าจริงๆตัวหนิงเองเนี่ยถูกเลี้ยงมาค่อนข้างแบบโบราณโบราณนิดนึงอะ ความเป็นครอบครัวก็ยังต้องประคับประคองกันแล้วหนิงเชื่อว่าทุกครอบครัวต่อให้ไม่เลี้ยงโบราณอะ คนเราทุกคนคบกันไม่ว่าจะสถานะไหนเพื่อนแฟนเพื่อนร่วมงานมันก็ลิ้นกับฟันมันก็กระทบกันมันก็ต้องค่อยๆปรับกันอะถ้าหนิงว่าปรับกันได้มันก็ดี
อืม
พี่หนิงก็ไม่เคยคิดใช่ไหมคะว่าภาพเหตุการณ์นี้มันจะต้องเกิดขึ้นกับตัวเรา
ไม่เคยคิดเลยแล้วก็หมอแต่หมอดูทักเยอะมากนะเรื่องเนี้ยแล้วหนิงก็แอนตี้บอกกับหมอดูบอกเธอดูไม่แม่นหรอกอาจารย์เป็นหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทักเรื่องนี้
อืม
แล้วก็บอกว่าหมอดูดูไม่แม่นหรอกเอ่ออาจารย์ลักษณ์ก็เคยทักเรื่องนี้ก็บอกเธอไม่จริงหรอกเพราะผู้หญิงอย่างหนิงอ่ะหนิงเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงมาก
มั่นใจว่ายังไงเราไม่ไม่หย่า
ๆมั่นใจแน่ๆว่ายังไงยังไงไม่หย่าแน่ๆเพราะหนิงบอกเลยว่า ถ้าตัดสินใจว่าเราจะแต่งงานแล้วยิ่งโดยเฉพาะเรามีลูกหนิงต้องการให้ลูกเนี่ยเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ แล้วหนิงก็คิดว่าไม่แน่ๆ
อืมที่จริงพอเขาบอกมาตอนนั้นเราสภาพจิตใจคือแบบ โอเค ทุกอย่างจบหรือว่ายังแบบเศร้าหรือว่าเคารพในการตัดสินใจเขา
มันปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าวันนั้นเศร้าไหมเศร้าแต่แต่เมื่อเจอคำคำ คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสิบสองปีเนี่ยหนิงเองเนี่ยหนิงก็ปรับตัวจนหนิงรู้สึกว่าหนิงปรับตัวจนถึงที่สุดแล้วเหมือนกัน
อ่า
แล้วแล้วหนิงไม่มีอะไรที่ที่ที่รู้สึกนะว่าตัวเองเกิดข้อบกพร่องเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีเรื่องทุกครั้งหนิงจะมองข้อบกพร่องของหนิงเองก่อนแล้วหนิงจะแก้ไขก่อน แล้วพอจนถึงวันนั้นมันเหมือนมันซ้อมมันซ้อมมาหลายรอบแล้ว
อ่า
จนถึงจุดจุดหนึ่ง เสียใจเศร้าแล้วก็รู้สึกแย่แค่ว่า แม่คนเนี้ยทำหน้าที่แม่ที่สมบูรณ์ ในการรักษาครอบครัวให้ลูกไม่ได้
อืม
แต่คำเดียวที่หนิงคิดเลยว่าเฮ้ยแต่ชีวิตหนิงอะหนิงมีค่าหนิงมีศักดิ์ศรี ฉะนั้นค่าของหนิงและศักดิ์ศรีของหนิงเนี่ยหนิงจะเอาตรงเนี้ยทำให้ลูกรู้ว่าความที่ไม่สมบูรณ์สามารถทำให้สมบูรณ์ได้ด้วยตัวเราที่เราจะต้องเป็นคนทำ
อืมทำไมที่ผ่านมาเราเลือกที่จะโทษตัวเองมากกว่าโทษสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปพร้อมๆกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
เพราะหนิงโดนทุกคนรอบข้างคอมเมนต์แล้วก็ตำหนิตลอดว่าหนึ่งหนิงเป็นคนตรงเกินไปเป็นคนพูดลายขวานผ่าซากเป็นคนที่ชัดเจนเกินไปแล้วก็คนที่เป็นลักษณะแบบนี้บางทีก็ดูเป็นคนรุนแรงด้วย
อ๋อเขาตัดสินแค่ภาพที่เราเคยเห็นในละครอย่างนี้
ภาพที่เคยเห็นในละครก็เป็นส่วนใหญ่นะที่ทำให้คนเขารู้สึกกับเราแบบนั้นแล้วก็แต่ถามว่าหนิงเป็นแบบนั้นไหมหนิงก็ยอมรับว่าหนิงเป็นแบบนั้นแต่ด้วยความที่หนิงเป็นแบบนั้นน่ะมันก็จะมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มันทำว่าแล้วทำไมล่ะหนิงถึงเป็นแบบนั้น
อืม
มีที่มา
มันมีที่มาว่าแล้วทำไมหนิงถึงเป็นแบบนั้น แต่เมื่อตัวเราเราไม่อยากให้ใครว่าเราเป็นแบบนี้ถามตัวเราว่าเราปรับได้ไหมล่ะอ้าวถ้าเราปรับได้ดีขึ้นกับตัวเราไหมเฮ้ยเวลาเราปรับแล้วเราใจเย็นลงเฮ้ยดีขึ้นกับตัวเรานี่นาเราเป็นคนมีมีความเย็นลงใครก็อยากอยู่ใกล้เราเวลาที่เราโมโหเราร้อนๆเนอะคนก็ไม่อยากอยู่ใกล้เราต่อให้เขารักเราก็ตามถูกปะ
อืม
อืม
เฮ้ยปรับแล้วมันดีขึ้นเออเราก็รู้สึกอยากจะปรับ
อืม
เราก็ปรับ
จริงๆมันปรับจนไม่เป็นตัวเองเลยมา
ถ้าถามถ้าถามหนิง
ตลอดเวลาเวลาที่ผ่านมา
ปรับจนไม่เป็นตัวเองไหมสำหรับหนิงหนิงไม่รู้สึกอย่างนั้นหนิงรู้สึกว่า มันเป็นเราในเวอร์ชั่นที่เราคิดว่าดีสำหรับการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก
ถ้าปรับแล้วพอปรับมาแล้วพี่หนิงรู้สึกว่ามีความสุขไหมคะหรือว่ามันรู้สึกว่าไม่โอเคเลยกับการที่ต้องปรับ
อืม
หนิงมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าหนิงยอมรับกับความจริงได้มากขึ้นยอมรับกับความจริงได้อย่างที่หนิงบอกไปแล้วว่าสุดท้ายแล้วหนิงไม่ไม่ไปกำหนดกฎเกณฑ์ว่าเอ้ยต้องมีเราคนเดียว นั่นคือท้ายที่สุดของหนิงแล้วนะไม่จำเป็นว่าต้องมีเราคนเดียวจะทำอะไรก็ได้เอาเลยเราเข้าใจสังคมของผู้ชายสมัยนี้ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ว่าผู้ชายส่วนใหญ่เกิดขึ้นมาแล้วไม่มีผู้น้อยมากอ่ะอันนี้ก็ต้องขอโทษผู้ชายทั้งโลกใบนี้เลยนะคะผู้ชายน้อยมากที่จะมีผู้หญิงเพียงแค่คนเดียวโดยที่ไม่แอบมีกิ๊ก
อันนี้คือเราพูดเหมือนเรายอม
เดี๋ยวนะ
ยอมยอมจน
ให้เขา
ไม่ใช่ตอนนั้นพี่หนิงยอมถึงขั้นสุดขนาดนั้นแล้วเหรอ
สุดทางแล้วใช่ป่ะ
หนิงยอมถึงก็หนิงที่บอกไงว่าคนเราอะถ้าสมมติว่าเราไม่ยอมรับถ้าเราไม่ยอมเราก็จะดึงดังกับมันพอเวลาเราดึงกับมันไปเรื่อยๆชีวิตเราอะก็จะยิ่งทุกข์ถูกป่ะแต่พอถ้าเรายอมรับได้ว่าเอ้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะ
อ่า
เรามองไปสีรอบข้างเราอะผู้ชายกี่คนน่ะ
อ๋อเข้าใจ
ถูกป่ะเขาก็เป็นแบบนี้แต่มันอยู่ที่ว่าข้อจำกัดของการที่ถ้าจะเป็นแบบนี้แล้วอยู่ร่วมกันยังไงให้มันมีความสุขทั้งสองฝ่าย
อืม
พี่แปลว่าพี่หนิงทำทุกอย่างเพื่อยื้อไว้ที่สุดแล้ว
อ่ะ
นี่อย่าใช้คำอย่าใช้คำว่ายื้อต้องใช้คำว่าประคับประคองทุกอย่างให้ดีที่สุดเพราะว่าเราต้องยอมรับว่า
ประคับประคอง
ทุกครอบครัวมีปัญหาหมดถ้าเราบอกว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับครอบครัวหนิงครอบครัวเดียวอ่ะแล้วแล้วหนิงจะพยายามทำอะไรดึงดันเนี่ยมันมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่แบบหนิงพยายามอยู่คนเดียวแต่เชื่อว่าเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นในสังคม
เออ
เอาว่าทุกหลายๆครอบครัวที่ผู้ชายโดยส่วนใหญ่ ขออนุญาตใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้
ว่ามียอมให้เขามีโลกกี่ใบก็ได้แล้วแต่แล้วในขั้นนั้นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่ว่าก็ สุดท้ายก็ไม่
ไม่เป็นผลนะ
คือ คือต้องใช้คำว่าพอสุดท้ายสิ่งที่หนิงตัดสินใจคือ เอ่อมันเหมือนแค่เส้นบางๆอะว่าหนิงขอแค่เส้นเนี่ยอย่าอย่าข้ามเข้ามาในเส้นของหนิงพอข้ามเข้ามาในเส้นของหนิงปุ๊บอะมันก็เลยทำให้หนิงรู้สึกว่าอะถ้าข้ามเข้ามาในเส้นของหนิงมันจะทำให้หนิงทุกข์แล้วนะถ้าทำให้หนิงทุกข์หนิงขอ ไม่เอาดีกว่า
อ่ะไม่งั้นถามนะวันนี้เราให้เราพร้อมที่จะให้สถานะเขาไหมว่า เป็นอะไร
เขายังเป็นเพื่อนที่ดีของหนิงอยู่ค่ะแล้วก็ยังเป็นพ่อของน้องนิลินอยู่
เออ เออ
แล้วแน่นอนที่สุดว่าหนิงให้เขาเป็นเพื่อนหนิงก็ย่อมจะมีความที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหนิงก็ยังเป็นคนหนึ่งที่หวังดีกับเขาแต่เขาจะคิดยังไงกับหนิงอันนี้หนิงไม่ทราบจริงๆค่ะ
เขาจะ move on หรือเปล่าอะไรเลยจับตากับข่าวอะไรที่ออกมา
ค่ะ ค่ะ
เราเราเราได้เห็นข่าวเห็นข่าวไหมอะไร
พี่หนิงได้เห็นได้รับรู้ไหม
จริงๆหนิงเห็นก่อนค่ะหนิงทราบก่อนข่าวก็อย่างที่บอกแหละว่าเราอยู่ในตรงเนี้ยทุกคนก็เอามาเล่าให้เราฟังในแวดวงหนิงก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสิทธิ์ของเขาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขาก็ควรที่จะได้มีความสุขในแบบของเขาแล้วสมมตินะถ้าเขาอ่ะมีความสุขเขาได้เจอคนดีๆเฮ้ยเราก็ต้องเราก็จะดีใจกับเขาด้วยเพราะอะไรเพราะลูกเราก็จะมีความสุขด้วยเราเองเราก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคนดีๆแล้วถ้าเราเราเจอคนดีๆเรามีความสุขเขามีความสุขคนที่มีความสุขที่สุดคือคือคือลูกเรา
แวดวง แสดงว่าถ้าเขามีความสุขเขากลับมาอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีกันในอนาคตได้
ใช่ใช่คือคือคือเราก็ก็อย่างที่บอกอะพอถ้าเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเราจะไปดึงดังเอาเรื่องแบบว่าให้มันเป็นประเด็นแล้วก็สร้างความทุกข์ให้ตัวเองหนิงก็ไม่เอาแล้วเหมือนกัน
เลือกเดินหน้าต่ออดีตก็คือปล่อยผ่าน
ใช่ปล่อยผ่านไปเลยแค่อย่าทำอะไรบางอย่างให้มันเกิดปัญหาขึ้นกับหนิงเท่านั้นเองก็พอ
อย่ากระทบตัวพี่หนิง
ตอนนี้ทุกอย่าง
อย่ากระทบหนิงไม่เป็นไร แต่อย่ากระทบลูก ค่ะ
ตอนนี้ทุกอย่างก็คือเคลียร์
ในสิ่งที่
อ่า ที่มันจะ
คุยตกลงกันในวันที่ต้องเซ็นน่ะ
มันเคลียร์หมด
ค่ะ
ทุกอย่างมันเป็นไปตามนั้นแล้วหรือยัง
อ่ายังไม่ได้มีอะไรเป็นไปตามนั้นเลยค่ะแต่ก็ยังอยู่ในอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่ที่อย่างที่หนิงบอกนะว่าหนิงก็มีเส้นของหนิง
อ่า
ในทุกๆครั้งเวลามีข้อตกลงอะไรหนิงมีเส้นของหนิงมันก็ยังไม่ได้เป็นมันยังไม่มีอะไรที่เป็นไปตามที่ตกลงเลย สักอย่างเดียว
แต่เรา
แต่แต่แต่หนิงก็มีเส้นของหนิงที่รู้สึกว่าอ่ะก็อย่าล้ำมาในเส้นของหนิงแล้วกันถ้าไม่ล้ำมาในเส้นของหนิงหนิงก็ยังพอรับได้
พี่หนิงมีขีดเส้นไหมคะว่า
limit ว่าต้อง
จะ
เออว่า
ยะ
ถึงเมื่อไหร่
มันมันจะ
ระยะเวลา
ยังไง
ต้องเคลียร์จบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เท่าไหร่
อันนี้หนิงขออนุญาตแล้วกันเนาะอันนี้หนิงขออนุญาตอันนี้หนิงขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะเออแต่หนิงก็มีเส้นของหนิงแหละอือ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ